ยื่นซ้ำไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกล
ก้าวไกลค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็ยื่นเรื่องไปที่คณะกรรมการปปช
ใช่ค่ะ
ให้เช็คบิน สี่สิบสี่ สสที่เคยมีประวัติร่วมเข้าชื่อแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ เรื่องของจริยธรรม
สมัยที่ยังเป็นอนาคตใหม่
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
โดยระบุว่า โดยระบุว่ามันขัดต่อ
จริยธรรมอย่างร้ายแรง
จริยธรรมขั้นร้ายแรง
อืม
ไอ้การไปเสนอแก้กฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง มันเซาะกฎบ่อนทำลาย เมื่อเซาะกฎบ่อนทำลายมันก็เข้าข่ายละเมิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง
ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ดังนั้นต้องสอยออกจาก
สสให้หมด
เก้าอี้ และต้องประหารชีวิตทางการเมือง
อืม
คำถามก็คือในส่วนของปปชนั้นได้ดำเนินการไปถึงไหน ไอ้ขั้นตอนเช็คบิน สี่สิบสี่ สสเนี่ย
ขอเรียนว่าทางคณะกรรมการปปชเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับ เราก็ได้มีการตั้งกรรมการไต่สวน ซึ่งคำว่ากรรมการไต่สวนนั่นหมายความว่า กรรมการสองท่านลงมาดูนะครับในการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับ ก็ในชั้นนี้เนี่ยก็ได้มีการไต่สวนและรวบรวมพยานหลักฐานไปค่อนข้างจะที่ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คาดว่านะครับคาดว่าเนี่ยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ คณะกรรมการไต่สวนเนี่ยจะสามารถสรุปสำนวนนะครับ
นี่คือ แปด ใน สี่สิบสี่ รายชื่อที่อาจจะถูกประหารชีวิตทางการเมือง เราได้เห็นทั้ง แปด รายชื่อ
ระทึก ร้างเผ่าพันธุ์ส้ม
อย่างที่กราบเรียนมีอยู่ สี่สิบสี่ เราจะยกตัวอย่างมาแค่ แปด แปด ใน สี่สิบสี่ เป็น แปด บุคคลที่ถือเป็นระดับผู้นำพรรค